ย้อนกลับไปดูฟุตบอลฉลอง สามสิบเก้า ปีทีวีรักโลกของช่อง สาม เรากันอีกครั้งนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับมาดู อ่ะมาดูกันเลยนะครับ นี่ครับก็เรียกว่าบรรดาผู้บริหารระดับสูงของช่อง สาม เรานะครับทั้งคุณประสานคุณประวิตรมาลีนนท์และครอบครัวนะครับก็มา อยู่ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานก่อนเกมฟุตบอลจะเริ่มขึ้นเนี่ยมีกิจกรรมต่างๆมากมายแล้วก็มีขบวนพาเหรดสาวๆสวยๆมีเชียร์ลีดเดอร์มากมายนะครับคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์เป็นกัปตันสีขาวแจ๊บเพนเพชรกัปตันทีมสีเขียวเนี่ยครับเชียร์ลีดเดอร์ก็ pom pom girl หลายๆคน เรียกว่าเป็นดาราของช่องสามเราที่ยกมากันเต็มราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวานนี้คึกคักกันเหลือเกินนะครับตลอดช่วงบ่ายไปจนถึงค่ำเลยทีเดียวใครเป็นใครก็เห็นหน้าคาตากันไปนะครับเอ่ยชื่อไม่ทันแล้วครับ ส่วนในเกมครับก็เสมอกันไปแบบสนุกสามประตูต่อสามโดยทีมสีขาวในครึ่งแรกเนี่ยนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากคุณออฟพงษ์พัฒน์จากนั้นเกรทวรินทร์ครับที่โชว์ฟอร์มได้เด่นทีเดียวนะครับตีเสมอให้กับทีมสีเขียวเป็น หนึ่งหนึ่ง ทีมสีขาวขึ้นนำอีกครั้งแต่ก่อนที่จะขึ้นนำจังหวะนี้นะครับมานี่เสนาหอยลงไปโอ้โห เหมือนเจ็บเยอะเลยนะครับอีทปงลางเข้าไปพยายามที่จะตบตาผู้ตัดสินเอาจุดโทษแต่ไม่ได้ครับอ่านี่ทีมผู้บรรยายนะครับ หน้าคุ้นๆก็มีทั้งน้องพุดเดิลมีกะละแมมีนันเน็กไปร่วมอยู่กับผมด้วยนะครับนี่ครับอเล็กซ์เรนเดลนะครับโชว์ฟอร์มได้เยี่ยมครับช่วยให้สีขาวขึ้นนำอีกครั้งเป็น สองหนึ่ง และเกรทวรินทร์ได้ยิงจุดโทษให้สีเขียวเป็น สองสอง นะครับในครึ่งหลังนี่สีเขียวนำเป็นครั้งแรก สามสอง จากแจ็คจักรพันธ์ก่อนที่แชมป์พิรพลแชมป์ทันโลกกีฬาของเรานะครับจะตีเสมอเป็น สามสาม ในช่วงท้ายเกมก็เลยต้องดวลจุดโทษชี้ขาดจุดโทษเนี่ยยิงกันถึงแปดคนเลยทีเดียวปอทฤษฎีเป็นคนหนึ่งที่ยิงไม่เข้านะครับสองคนนี้ ยิงก็ไม่ได้ยิงนะครับแต่ก็ออกลีลาเยอะนะครับเสนาหอยกับอีทโปงลางและ มาลูกนี้ก็เข้าไปครับอีทโปงลางและดูมาดการดีอกดีใจของเขานี่ต๊อกสุภกรครับ มาในเรียกว่าแหวกแนวโอ้โหดูครับ รองเท้าฟุตบอลคู่เบอร์เริ่มนี่เกือบจะทำเอาคุณเจมส์ต้องเจ็บตัวไปนะครับได้ใบเหลืองจากผู้ตัดสินไปผิดกฎกติกามารยาท แล้วพอมายิงโดยถอดแว่นออกก็ยิงไม่เข้าครับ แล้วมาถึงคนสุดท้ายของทีมสีขาวนี่ครับก็เป็นแท่งศักดิ์สิทธิ์ที่ในเกมยิงจุดโทษด้วยท่า ไซก้อยเท้าซ้ายเนี่ยไม่เข้านะครับแต่มายิงลูกจุดโทษปิดท้ายให้ทีมสีขาวชนะสีเขียวไปห้าประตูต่อสี่ในการดวลจุดโทษกันแปดคนแล้วก็ประตูรวมก็คือ แปดประตูต่อเจ็ดนั่นเองนะครับสุดท้ายทีมสีขาวก็ได้แชมป์ไปครับก็เรียกว่าชื่นมื่นกันไปทั่วหน้านะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันทั่วประเทศแฟนๆก็บอกว่าอยากดูอีกแน่นอนครับปีหน้าช่องสามครบรอบ สี่สิบ ปีก็คงจะมีจัดฟุตบอลให้ได้ชมกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ